อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ อ่า รู้สึกไงบ้างด้วยวันนี้เรามาทำลาบกินกันในกลางทุ่ง
อืม ไม่ได้มานานแล้วครับ บรรยากาศดี
นะ
บ้านหนองแหวนเกาะคาครับผม
ก็
เริ่มขุดสระละ
อ่ะ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละอาจารย์
ก็ได้อยู่ประมาณอ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อืม นี่แค่ขุดบ่อนะครับ ต้นๆอยู่ น่าจะมีตามมาอีกหลายอย่าง เดี๋ยว เอฟ ซี เราดูกัน
อ่าขอบคุณครับหลานชาย
โอเค สวัสดีครับ
ครับก็ ไอสิ่งที่เราจะถามเนี้ยหลังหลังเกษียณแล้วเนี่ย เรามาขุดสระเนี่ย อ่ะหันไปทางโน้นนะ กำลังขุดอยู่ตอนนี้ก็เลย อ่าเมตตาจาก เอฟ ซี ให้กำลังใจใครมีความรู้เรื่องเกษตรหรืออะไรเนี่ยอ่าอาจารย์โตขอร้องว่าพวกเรา แนะนำมันในชีวิตเนี่ยแต่ก็เล็กจนโต เธอได้ปืนไหนบางคนก็ยังทักว่าเฮ้ย ชีวิตมึงเธอได้ปืนจะทำอะไรกิน น่าอยากให้พิสูจน์พิสูจน์ให้ไหนรู้ว่าชีวิตคนเราเนี่ย ไม่ใช่เธอได้ปืนอย่างเดียว ทุกอย่าง แวดล้อมที่ลูกหลานเขาอยู่ ลูกหลานก็สอนให้ตกปลามั่งลูกหลานบางคนให้ถามเกษตรมั่งอะไรก็เลย เราก็พยายามจะถาม นะพยายามจะถามให้มันดีที่สุด อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายใครมีความรู้เรื่องเกษตร ก็จะโตขอ อ่าแนะนำ นะ ทุนก็ไม่ไม่มีหรอกอ่าทุนก็มีเล็กน้อยจาก เอฟ ซี ที่มีเมตตา ก็ชีวิตก็เริ่ม รวยลงไปก่อนจะจากโลกนี้ไป เราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ให้ลูกรู้ว่า เราเกิดมา ทำได้ทุกอย่าง ไม่ใช่เธอได้ปืนอย่างเดียว นะครับ โอเคเอาคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโปรดติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ